ก็มันเผ็ดแล้ว นี่นี่ถ้าไม่เผ็ดเขาเอานี่ให้เออโอเค
อ๋อ
อ๋อ
ไหม
ใส่หมูก็
นี่ครับ
ใช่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 
เอาถ้วยมันเอาถ้วยมัน
ป้าคำกำลังสอนกินลูก
มันนี่ยังพอมันนี่
อืม
มาได้มาได้ยังลุงมุนได้มาได้ตัวเองเอาเข้าออกกันเดี๋ยวประคำจะทำให้
อ๋อ
เอาถ้วยต่างหากนั่นถ้วยเข้ามัน
เออการทำจานนะป้า
ฮะ
นั่นน่ะ
เอาทำถ้วยไปกันได้หรอ
เออนั่นน่ะ
นี่เอามาเลย
อ๋อ
เทมีใส่
แล้วเอาหมี่เข้าใส่เขา
อ่า
ปะ
ตักไอ้ตัวนี้ใส่หมี่แล้วหีบเข้าไป
เออ
อืม
หีบหีบแปล
หีบ
หีบ
ว่าหีบแปลว่าอย่างป้า
ชด
เออสด
ชด
อ๋อ
ชดเข้าไป
หีบแปลว่าอย่างลุงมนหีบ
ชด
เออ
ชด
เออนี่ลู่ป้าคำสอนกินลู่อืม
เนี่ยเนี่ย
ไปเลยใส่ลงไป
นี่มีกรอบ
นี่มันใส่โจ๊กใช่เหรอวะ
ไหนไม่ใช่โจ๊ก
ก็มีกรอบเหมือนกันนั่นน่ะ
หม
อ๋อเหรีอ
ของแกเขากินต้อง
อืม
กินกับหมี่กรอบอ่ะ
แล้วอย่างพักอย่างไรน่ะ
ตักตรงนี้มาใส่ตรงนี้หีบ
อ่ะตัก
อืม
เข้าไปอ่ะ
อืม
ตักตัวนี้ใส่ตัวนี้หีบเข้าไป
นี่
พักอย่าง
เร็วๆอืม
ไอ้ใบมะขูดทอด
ร้านนี้โรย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 ด้วยตรงนี้ผมกำนี่
ครับครับ ครับ
เออแคบหมูต้อย
โรยครับ
ตัวที่นั้นวางฮะครับทับคนเดียว
หมูกับหมูกับหมู
เดี๋ยวเอาอะไรอย่างคือมันพึกมันกินพอมันอยากได้
พูด
โรยกับหมูมันน้ำ
ต่อแล้วถ้ามันกินแล้วมันจะจีหู
อืม
มันคิดว่าลู่อีสานกับลู่นี่มันเหมือนกันอ่าแล้วต้องใส่แคบหมูโรยเข้าไปอ่า
ใส่พริกแคบว่าเอา
เอออย่างอย่างละ
ข้าว
เอา
ชอบ
เพชร
หีบหีบ
ไหมชอบ ชอบเผ็ดไหม
ทักอะไร
อ๋อ
หีบ
ข้าวเพชรพอ
เออ
แล้วมันจะมีน้ำหอมดองด้วยอ่า
เออ
นิดๆหน่อยๆเทเข้าไป
แต่ใส่พริกแขมเอามันบ้านนี้มันกิน
ที่ใส่เพชร
รู้ไหม หืม
ว่ามันกินเผ็ดอยู่กะ
เพชรพอเอาอีกพอ
ลำก็
เนี่ย
ใส่บุกพริก
ส่วนถ้าจะกินรูปมันต้องไปเนี่ย
ถ้ากินไอ้เนี่ยเปล่าๆเนี่ย
ฮะ
ถ้าไม่มีเนี่ย
อะไรล่ะ
มันจะแปลกมากเลยนะ
อ้าว
แปลกแบบไหน
คือถ้ากินไอ้นี่เปล่าๆมันมี
ต้องเนื้อนะใส่ฮะ
อ๋อ
นี่ช่วยตัดกับให้
เออเออเออ
อ๋อ
ใช่
รสชาติ
เออ
ใช่ใช่ใช่เขาทำ
อืม
อ่าเออเออ
แบบนี้แหละอันนี้เอามาใส่ตรงนี้ก็ได้เขาก็ได้สี
เออ